ใส่แฮชแท็ก
โอเค
3 4
อย่าลืมใส่แฮชแท็ก
ช้างศึกโชว์คิว
อย่าลืมใส่แฮชแท็กคอนโพสนะครับ มาเล่นกันเยอะๆมาเล่นกันเยอะๆครับ
โอเค โอเค3 4ไป
มาเล่นโอ้โห
ยากเหรอ
อะไรมาเล่น
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
โอเค3 2
โอ้พูดไม่ได้เลย
เฮ้ยได้แล้ว3 2
มาเล่น
จะขำทำไม
ลืมไปใส่ลืมไปมาเล่น
กันเยอะ
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
โอเคๆ3
โอเคเอาอีก
4ไป
มาเล่นเฮ้ยกลับบ้าน
เฮ้ย
กลับบ้าน
ร้าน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 โอเค
มาเล่นกัน
เยอะๆนะครับแล้วก็หายใจ
เฮ้ยมาเล่นกันนะเยอะมาเล่น
กันเยอะๆนะครับ
มาเล่นกันเยอะๆโอ้สิพูดไทยไม่ได้เลย
นะครับ